ค่ะเรามาเช็คพลังงานไพ่นะคะ ในฝั่งของเขาและฝั่งของคุณนะคะ ว่าตอนนี้คุณและเขาต่างรู้สึกยังไง ในฝั่งของเขาคือ6ดาบ จริงๆแล้ว6ดาบสำรับเนี้ยนะ จริงๆแล้ว6ดาบจะต้องเป็นการพายเรือวนออกไปเลยใช่ป่ะแบบ move on ออกไป แต่ว่า6ดาบอันนี้คือเหมือนมีการดึงกลับอะค่ะ เหมือนมีการพายเรือวนกลับมาหรือไปดึงกลับอะไรดึงใครบางคนกลับมาได้แม่หมออ่านตามพลังงานนะไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นนะคะโอเค อีกาดึงปกติเรือเนี่ยมันจะต้องผลักออกไปให้บ้าพายออกคราวนี้มันเหมือนมีอีกาดึงเข้ามาทางสวนเข้ามาเหมือนกับจะดึงให้กลับมาอย่างนั้นนะคะอีกาตัวนี้คือแบบไม่ยอมปล่อยอ่ะไม่ยอมคือคุณจะไปอ่ะแต่เขาไม่ยอมปล่อยอีกาตัวนี้หรือว่าวิบากกรรมอะไรบางอย่างไม่ยอมปล่อยอ่ะคราวนี้คุณรู้สึกยังไงในตอนนี้คุณก็ยังรอคอยแต่คุณหันหลังไปทางอื่นนะคุณก็ยังรอคอยจริงๆไพ่มันสลับด้านนะคะแต่ว่ากล้องมันเป็นอย่างนี้คือคุณมองไปทางโน้นนะจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่า คุณยังรอคอยในพื้นที่ในส่วนของคุณอะแต่คุณจะไม่ทำอะไรอะค่ะคุณยังคุณแบบคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเอาเวลาไปทุ่มกับงานแล้วกันแต่ว่าแต่ลึกๆคุณก็ยังรอคอยบางอย่างที่มันมีปัญหากันเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาคิดยังไงอีกตอนนี้ The Lover ขึ้นในฝั่งเขานะ เขารู้สึกว่าเขารู้สึกแบบห่วงยังเขาเรียกหวงแหนนะหวงแหนความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องราวอะไรอ่ะ The Lover เกิดขึ้นอ่ะแล้วฝั่งคุณคิดยังไงคุณรู้สึก King of Pentacles คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะนิ่งเกินไปเขาอ่ะไม่แสดงความรู้สึกออกมาเขา ปากหนักปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่า เขา เหมือนไม่ทำอะไรเลยอะ <laughs> ในความรู้สึกความสัมพันธ์อะแต่ตัวฝั่งเขาเป็น The Lover นะ Justice เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาต้องตัดสินใจอะหรือว่าถ้าเขาไม่ตัดสินใจอะไรบางอย่างคุณอาจจะเป็นฝ่ายตัดเขาอะแปลกมันพลังงานแปลกๆนั่นเดี๋ยวลองดูก่อนจริงด้วย Queen of Swords ฝั่งของเขาคือ Justice ฝั่งของคุณคือ Queen of Swords คุณเลือกที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิต แม่หมอมองว่าน่าจะตัดความสัมพันธ์แล้วล่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดแล้วคุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาที่มันไม่มีความคือมันไม่พูดไม่ทำอะไรให้มันแบบจริงจังสักทีหรือว่า เหมือนแบบไม่ทำอะไรอ่ะในความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรคุณจะตัดแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณตัดเขา justice แล้วตัวเขาเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเขายังมีความรู้สึกเห็นไหมแบบ8ดาบ6ดาบที่ดึงกลับมามันเหมือนคนที่แบบเดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปไม่ได้อะต้องวนกลับมาเพราะว่าเขายังมีความรู้สึกให้ The Lover ถ้ามันไม่มี The Lover ขึ้นมาแม่หมอก็จะอ่านไปแบบอีกแบบนึงเลยนะเนี่ย แต่ก็ต้องอ่านตามนี้นะตอนนี้เขาก็เครียดเหมือนกันอะถ้าคุณเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เครียดเขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะในบางอารมณ์เขารู้สึกว่าต่างคนต่างเครียดมันเป็นคู่ดีไว้เขาจะผ่านได้นะต่างคนต่างเครียดแล้วก็แบบหันหลังให้แก่กันอะทะเลาะกันใช่ปะ <laughs> ทะเลาะกันใช่ไหมคะอ่ะมาแล้วตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงคุณก็เครียดมากเลยอ่ะ9ดาบเครียดทุกข์กับสิ่งที่ เจอคำพูดคู่นี้น่าจะฟาดฟันกันด้วยคำพูดและวาจาที่ดุเดือดอ่ะ น่าจะเล่นกันแล้วล่ะดูแล้วอ่ะต่างคนต่างแรงอ่ะดูแล้วแล้วเขาก็เครียดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เครียดแต่คุณเนี่ย9ดาบคนคนนี้นึกถึงวันเวลาที่ดีกันวันเวลาที่แบบที่คุณแบบมีแต่ ให้เขาหรือว่าให้ความรู้สึกดีๆเติมเต็มให้เขาอ่ะแล้วเขารู้สึกเหมือนพลังงานบางอย่างว่า คุณรู้เขารู้สึกว่าเขาได้รับจากคุณอะแต่คุณไม่เคยได้อะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันนะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เท่าเทียมหรือว่ามีบางคำพูดบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบนั้นปะแล้วเขาทำให้เขารู้สึกคิดตามในสิ่งที่คุณพูดฝั่งคุณ The Death and the Rebirth อะคือคุณเลือกที่จะจบนะเนี่ยแต่มันเป็นไพ่ของการตื่นการเกิดใหม่ได้ซึ่งแม่หมอยังไม่ได้บอกว่าจะกลับไปดีกับเขาหรือเปล่านะ The Death and the Rebirth คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ถ้าจะกลับไปคุยกับคนคนนี้ใหม่มันอาจจะต้องคว่ำกระดานความเรื่องราวลบๆเก่าๆทิ้งไปแล้วเริ่มต้นใหม่เลยอะมันจะเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ ตัวของเขาตอนนี้มองคุณเป็น The Empress นะจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ดูแลใส่ใจนะเนี่ยเขาก็เห็นคุณค่าคุณอยู่นะถึงแต่เขาเป็นคนที่ไม่พูดอยู่แล้วอะเป็นคนที่ปากหนักไม่ค่อยแสดงออกมาแล้วก็ทำให้คุณแบบไม่มั่นใจในสิ่งที่เขารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็น The Lover เป็นไปได้ The Lover เนี่ยถ้าเกิดว่าปกติไพ่คือมันเป็นคนที่แบบ มีตัวเลือกได้ไง แต่ว่าพลังงานมันขึ้นมาในลักษณะที่เป็นคุณนะ The Empress แล้วก็6เหรียญเขายังนึกถึงวันที่คุณใจดีกับเขาอะแต่ตอนนี้คุณน่าจะใส่ดาบกันแล้วอะ คุณก็ยังมองสี่ไม้เท้าคุณมองเห็นความสัมพันธ์ตอนที่เราดีกันเราคุยกันดีๆเรายังแบบ สนุกสนานกันอยู่เลยทำไมความสัมพันธ์มันถึงกลายเป็น The Death ได้ล่ะเพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ทำมันพัง คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณหันหลังสามไม้เท้าหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณก็คิดจริงๆนะว่าคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้สึกเลยว่าคุณหันหลังให้กับเขาอะ แต่ตัวคุณยังนึกถึงคุณเป็นคนที่ตัดยากเพราะว่าคุณชอบไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสมัยที่อยู่ด้วยกันมายาวนานนะคะแล้วก็รู้จักกันมายาวนานอย่างเงี้ยคุณเลยตัดไม่ได้สักทีอะค่ะคุณมองเขาเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเหมือนคนในครอบครัวไงคุณก็เลยตัดเขายากแต่ในวันนี้คุณเลือกที่จะตัดนะแต่บางทีความทรงจำเก่าๆอ่ะมันก็ยังวนเวียนมาให้คุณนึกถึงวันเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่แม่หมอยังไม่แน่ใจแต่6ถ้วยมันขึ้นมามีโอกาส return กันนะเนี่ยเพราะว่าถ้า6ถ้วยขึ้นมาความรู้สึกดีๆความรู้สึกเก่าๆความผูกพันอ่ะมันยังมีอยู่อ่ะแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงกับคุณโห1ถ้วย Eight of Cups จริงๆแล้วลึกๆในใจคนคนนี้ มีความรู้สึกให้คุณมากนะ ล้นนะ ไม่ใช่ไม่ล้น รู้สึกแบบ รู้สึกดีตั้งแต่ The Lover กับ Eight of Cups อะแต่เขาเป็นคนที่มันมีเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่พูดมันออกมานะคะ ทำไมอะเนี่ย แล้วตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ถือเก้าไม้เท้า คือคุณเป็นคนที่มีกำแพงอะคุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณแล้วอะคุณเปลี่ยนไป คุณรู้สึกเหมือนว่า ถ้าเกิดคุณทำแบบเดิมอีก เขาก็จะทำให้คุณเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ย คุณมีกำแพงแล้วคุณก็เลือกที่อยากจะจบหน้าอะไรเงี้ย จริงๆตอนนี้คุณจะ move on ได้ประมาณ 80-90% แล้วแหละ เหลืออีกนิดเดียว แต่ว่าความผูกพันมันมีไง 6ถ้วย แล้วคนคนนี้จะยอมให้คุณจบไหม The Magician ตอนนี้เขากำลังหาทางออกอยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ คนคนนี้กำลังมองหากำลังทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ทบทวนความรู้สึก ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทบทวนว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ ทบทวนว่าจริงๆเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เขาชอบคุณบ้างไหม หรือว่าเขาไม่ได้ชอบคุณจริงๆ หรือว่าจริงๆแล้วมันชอบอะไรเงี้ย คนคนนี้จะสับสนนะ แต่ถ้ามันมี The Lover ขึ้นมากันหนึ่งถ้วยอะ มันมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นอะแต่เขาอาจจะไม่รับมันอะส่วนคุณนะ ถ้าเขาคนนี้ไม่ตามคุณกลับอะคุณเป็นหกไม้เท้าอะถ้าคุณหันหลังคุณไป คือถ้าคุณเลือกที่จะจบอะ แล้วถ้าเขาไม่ง้อคุณหรือว่าไม่ทำอะไรแล้วอะคุณจะไปจริงๆนะเนี่ย <laughs> หกไม้เท้าแล้วก็ The Death แล้วยังไงต่อ คนคนนี้ทำอะไรเหมือนอยากจะปรับความเข้าใจอีกรอบเลยอะ ทำไมทำอะไรขึ้น อยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะมาคุยกันใหม่ แต่ว่าจะไม่กล้าทักหรือว่าเป็นคนที่เป็นฝ่ายเริ่มอะเหมือนรอคอยที่จะปรับความเข้าใจ อยากรอคอยให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนของคุณคุณรู้สึกว่าคุณจะไว้ใจเขาได้อีกปะล่ะ 7 ดาบ คือคุณรู้สึกว่าการกระทำครั้งเก่าๆที่เคยโดนมา มันก็ไม่พ้นเรื่องเดิมๆ แอบทำเดิมๆ การทำสิ่งเดิมๆ คำพูดร้ายๆเดิมๆ ไม่ว่าเวลาผ่านไปกี่ปีก็ตาม คนคนนี้ก็ยังพูดแบบเดิม ทำแบบเดิม ซ้ำๆ แล้วก็มีหน้ากากใส่คุณ ไม่เปิดเผยตัวตนจริงๆออกมา หรือบางครั้งเนี่ยคุณยังรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับๆกับคุณ แล้วก็ไม่เปิดเผยตัวจริงออกมา 7 ดาบเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณแบบคุณไว้ใจเขาได้แค่ไหนอ่ะ อย่างเงี้ย คนคนนี้นะ อยากนะ แม้จะอยากจะขอโทษ แต่การขอโทษของเขาเป็นสิ่งที่ยากมาก เขาจะต้องไปขุดลงไปในดินมือจะต้องเจ็บ เลือดจะต้องซิบถึงจะกล้าขอโทษ คนคนนี้คือจะมาขอโทษง่ายๆไม่ได้เลย คือตัวเองต้องเจ็บจริงๆ เจ็บสุดก่อนนะเห็นปะมือเละเทะไปหมดเลย อย่างเงี้ย ถึงจะยอมขอโทษขอโอกาส คนคนนี้ต้องเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น The Devil เกิดขึ้นในฝั่งคุณ คุณเป็นชาวลัคนาราศีมังกรได้ด้วยนะเนี่ย เมื่อกี้ลืมอ่านเลย <laughs> ว่าราธาตุไหนนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะใจลึกๆคุณอยากให้เขาเป็นฝ่ายง้อคุณบ้างนะ ขอโทษคุณบ้างนะ ถ้าไม่ทำเลยอ่ะคุณก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าคุณก็รอคอยแค่ดูการ take action ของเขาอะส่วนของเขาก็นอนจมกับไอ้สี่ดาบ นอนไม่ทำอะไรคิดมากคิดเยอะ แต่ยังไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น ส่วนของคุณก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นอะ Strength ก็คือคุณก็มองว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้ฉันก็พร้อมที่จะเข้มแข็ง ฉันก็ไม่ทำอะไรแล้วเหมือนกัน เพราะว่าฉันทำมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณกลายเป็น Strength ลิ้นพัน Strength นะคะ โอเค ตัวเขาเองจะเป็น The Chariot นะเนี่ย หลังจากที่คุณเข้มแข็ง หลังจากที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองละ มีหรือไม่มีเธอ ฉันก็พร้อมที่จะยืนหยัดได้ตัวฉันเองละ คนคนนี้จะเป็น The Chariot อะจะพุ่งมา จะกลับมา เออ เราอ่านตามพลังงานเนาะอะจะกลับมานะคะ คราวนี้ความสัมพันธ์ The Sun น่ะโอ้ยตายแล้วขอให้รับพลังงาน